Ready to go 銀河の果てまで追いかけてゆく Ready to go บินไปเพื่อคว้าเอาชัยมาอยู่ในมือให้โลกภูมิใจ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Sho-on Review EP ที่ 24 กันแล้วนะครับ มาไกลกันอีกแล้วจังหวะนี้ครับ dx จากขบวนการ tokusatsu sentai เดกะเรนเจอร์หรือขบวนการหน่วยสืบสวนพิเศษเดกะเรนเจอร์นั่นเองครับ กับ dx เครื่องแปลงร่างของนักสู้คนที่ 6 ของกลุ่มซูเปอร์เซนไทกลุ่มนี้นะครับ นั่นก็คือเดกะเบรกนะครับผม
Ready to go บินไปเพื่อคว้าเอาชัยมาอยู่ในมือให้โลกภูมิใจ ว่าแล้วอาธรรม จะไม่มีทางให้ยืนอยู่เหนือความดีต่อไป Ready to get บินไปเพื่อร้องตะโกนให้พวกศัตรูได้รู้ตัวให้มันได้เตรียมหัวใจ ว่าจะไม่มี
กับ dx ที่อยู่ตรงหน้านั่นก็คือ Brace Throttle นะครับ เป็นเครื่องแปลงร่างประจำตัวของเดกะเบรกคนนี้ครับ ด้านหลังนะครับจะใส่ฐาน A3 นะครับ ทั้งหมด 2 ก้อนนะครับ งั้นเราจะไปเริ่มดูกันที่โหมดแรกกันก่อนเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราลองจะมาเปิดเครื่องกันเลยนะครับ ก่อนเปิดเครื่องนะครับ พอเราเปิดเครื่องเสร็จปุ๊บก็ถ้าเกิดยังไม่เข้าโหมดแปลงร่างก็เข้าโหมดสื่อสารก่อนได้ครับ กดตรงปุ่มสัญลักษณ์ตรงนี้ครับ ก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆครับ สีเหลือง สีแดงนะครับ พร้อมกับไซเรนตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็นระยะหนึ่งแล้วก็ดับไปนะครับ เราจะมาดูโหมดแปลงร่างกันเลยนะครับ เปิดขึ้นเรียบร้อยนะครับ ดูนะครับ Emergency ดึกกับเล็กกดตรงนี้นะครับ แบบนี้เลยครับ จะมีไฟนะครับ สีแดงเหลืองเขียวหน่อยๆ แล้วก็เขียวเลยนะ
エマージェンシーデカブレイク。デカブレイク。
เมื่อแปลงร่างเสร็จแล้วนะครับ มาดูตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ ปุ๊บ เมื่อเปิดคันเร่งขึ้นมานะครับ เปิดคันเร่งขึ้นมาหมุนตรงนี้นะครับ คล้ายๆเหมือนเราบิดคันเร่งก็จะเข้าสู่โหมดโจมตีนะครับ แบบพิเศษของเดกะเบรกนะครับ Start Excelbo นี่ ฮะ
竜巻拳トルネードフィスト。
ครับ เราจะมาดูโหมด Judgment กันบ้างนะ โหมด Judgment ก็คือโหมดพิจารณาคดีนะครับของ Alienizer นะครับ โดย Special Police นะครับ หรือขบวนการเดกะเรนเจอร์เนี่ย จะต้องใช้เครื่องมือในการแปลงร่างนะครับ พิจารณาคดีนะครับ ผ่านศาลนะครับ ในเครื่องแปลงร่างได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปรอศาลเสริญที่ในอวกาศอนุมัติอะไรนะครับ ยกคันเร่งขึ้นอีกทีหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ จากนั้นกดตรงสัญลักษณ์อันนี้ครับ Judgment Time จะเห็นว่ามีสีไฟมันจะวิ่งขึ้นมาใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราหมุนตรงที่ยังเป็นสีแดงอยู่นะครับ มันก็จะขึ้น อันนี้ได้รับคำอนุญาตให้ดีรีฟนะครับสัตว์ประหลาดก็จะตายทันทีครับผม
ジャッジメント。アリエナイザーに対してはスペシャルポリスの要請、宇宙最高裁判所から判決が下される。デリート許可。
อันนี้เราจะมาลองดูโหมด Judgment แบบว่า ถูกกฎหมายกันดูบ้างนะครับ อีกทีนะครับ Judgment Time นี่นะครับไฟมันก็จะวิ่งอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ จากนั้นเราให้มันเป็นสีเขียวนะครับ อันนี้สัตว์ประหลาดก็จะรอดตัวไปครับ ก็จะไม่ผิดคดีหรือไม่ผิดกฎหมายนะครับ Special Police ก็จะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ นี่ก็คือลูกเล่นต่างๆของ Brace Throttle นั่นเองครับผม เครื่องแปลงร่างจากเดกะเบกจากขบวนการ tokusatsu sentai เดกะเรนเจอร์หรือหน่วยสืบสวนพิเศษเดกะเรนเจอร์นั่นเองครับ ก็อย่าลืมคุณผู้ชมนะครับ กดไลค์และกด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีรีวิวของเล่นดีๆ แบบนี้ออกมาเรื่อยๆให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับการรีวิว dx Brace Throttle นะครับจากขบวนการเดกะเรนเจอร์นะครับ ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Ready to go บินไปเพื่อคว้าเอาชัยมาอยู่ในมือให้โลกภูมิใจ ว่าแล้วอาธรรม จะไม่มีทางให้ยืนอยู่เหนือความดี